วันนี้เราพาเบบีแป๋วน้อยกับที่บ้านมาเที่ยวทะเลนะคะ มาแบบเยอะมากเป็น10คนเลยแบบว่าอุ้ยดีใจมากที่ได้พาที่บ้านมาแบบนี้ดูคุณยายทวดเห็นไหมคุณยายทวด
โอ้โห คุณยายทวดได้มาเที่ยวทะเลแล้วเนี่ย
ใช่
แป๋วน้อยก็มาเลยตั้งแต่3 เดือนมาเลย
บ้านพักเราชื่อว่ารามันตาบางสลีนะคะ อยู่ที่พัทยา พอมาถึงก็คือหายเหนื่อยเลย
บรรยากาศดีมาก
น้ำเก๊กฮวยที่เขาชอบชื่นใจมาก เมื่อกี้เขาเดินสำรวจใช่ไหมที่เขาแบบว่าเปิดแอร์ไว้ให้ทุกห้องเลยก็คือมาก็คือฉ่ำมากนี่
เป็นยังไงบ้าง เปิดแอร์ไว้รอ
แบบว่าเห็นทะเลแบบไกลๆห่างจากหาดประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้ว แต่ว่าเขาชอบอีกอันนึงเขาจะพาทุกคนไปดู
อะไรเหรอ
ดูดูดู ดูก็หากันยากกว่าห้องนะ ตอนนี้ได้เห็น
เออ ต้องไปดูดีๆทะเล
ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับ วิวทะเล
อ่า
โอ้ใหญ่มาก
น่าเล่นมากน้ำสะอาดมาก
ใช่สระแบบใหญ่มากเขาอยากลองขึ้นไปดูชั้น2อ่ะ
โอ้
ตื่นมาก็เจออุ้ยทุกคนมีความสุขมากเลยเขาก็มีความสุขเดินทางมาเมื่อกี้ก็คือแบบหายเหนื่อยเลยคนมี3ห้อง
เป็นเรือนะนี่ตรงนี้
ใช่เป็นท่าเรือเป็นอะไรอย่างงี้แบบไม่รู้จะเลือกนอนห้องไหนเลยอ่ะอุ้ยดีนะคนที่
เรือบก
enjoy ที่สุดน่าจะเป็นหลานนะคะแล้วทุกคนก็นั่งเฝ้านี่เห็นไหม ไม่ได้เหนื่อยว่ายน้ำนะเหนื่อยร้อง
ก็ เนี่ย
เป็นจะได้เกาะดีบ่ มากบ่มากเออเห็นทะเลบ่เห็นบ่ มาไหมบ่
มาได้ก็มา
เออ